มีก็คือของขวัญวันเด็กที่หลวงปู่เอาไปแจกให้เท่านั้น ดังนั้นพวกเขาถือว่าเป็นคนที่น่าสงสารแล้วก็ได้โอกาส ปีหน้าก็จะไปใหม่ กลับมาจากเชียงใหม่เมื่อวานนี้ก็เป็นไข้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะต้องมีกิจกรรมเช้าๆก็ต้องรักษาโรคให้ชาวบ้านแล้วก็ตอนบ่ายก็ต้องสอนกรรมฐาน งั้นตอนนี้ก็เลยขอโอกาสที่ ที่นักแสดงทั้งหลาย บนกิจกรรมบนเวทีว่าขอโอกาสขอเวลาสักนิดหนึ่งตัดช่วงเวลาก่อน เอ่อคุยให้แล้วให้โอวาทตามธรรมเนียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับไปพักไปฉันยาแล้วก็ไปพัก เพราะพรุ่งนี้เช้าต้องต้องทำงานแต่เช้า แล้วหลังจากหลวงปู่แสดงธรรมเรียบร้อยแล้วก็คงจะมีกิจกรรมบนเวทีต่อไปแล้วก็มีแจกของขวัญแจกปัจจัยแจกสตางค์ให้กับคนทุกคนให้กับน้องหนูทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรม สิ่งหนึ่งที่อยากฝากเอาไว้ไหนๆวันนี้ปีนี้เรามีกิจกรรมต้อนรับอาเซียน ต้อนรับสิ่งที่เป็น แขกแปลกหน้าที่จะเข้ามาสู่บ้านเราเมื่อวานนี้หลวงปู่ไป ไปร่วมงานวันเด็กที่อบต.ก็จัดแล้วก็มี มีการเปิดไอ้ไอ้ไอ้แผ่นเสียงเต้นกำนันสไตล์อะไรของเขาเนี่ย ก็ยังเรียกมาตำหนิว่า มันมันไม่ถูก ชาวเขาเผ่าปากากยอกับเผ่ามูเซอร์เผ่าอีก้อนเนี่ยเขามีความงามในในในตัวตนของเขาในรากเหง้าของเขาเขามีวัฒนธรรม แทนที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นออกมาแสดงเพื่อให้เป็นการประกวดประชันกันไปเอาไอ้กำนันสไตล์ซึ่งไม่รู้โคตรพ่อโคตรแม่มันเอามาจากไหนรากเหง้ามันมาอยู่ที่ใด ก็เอามาให้เด็กให้ลูกหลานชาวเขาเต้นอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีการที่ปัญญาอ่อนมาก เมื่อกี้นี้หลวงปู่ยังคุยกับท่าน ท่านหม่อมหลวงปนัดดาซึ่งท่านก็น่ารักมากเขาเป็นคนซื่อตรง แล้วก็เป็นคนที่ได้รับรางวัลจากปปช.ว่าเป็นผู้ที่ใจซื่อมือสะอาดเป็นข้าราชการชั้นเยี่ยมของแผ่นดิน นั่งคุยกันว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมันจะลืมรากเหง้าของตัวเองและกำพืชตัวเองชักไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็หลวงปู่ก็ยังบอกว่า รากเหง้าของบ้านเมืองเราเนี่ยถ้าจะเทียบแล้วสู้กับรากเหง้าของของพม่าไม่ได้ เพราะประเทศพม่าเนี่ยเขารักษารากเหง้าและกำพืชของเขาไว้อย่างเหนียวแน่น มั่นคง ดูตัวอย่างเช่นรัฐมนตรีเวลาเขาประชุมกันเนี่ยเขาใส่สโลงแล้วก็โพกหัว รัฐสภาเวลาเขาประชุมกันเนี่ยทุกชนเผ่าต้องใส่สโลงคือใส่ชุดประจำชาติของตัวเองมาประชุมในรัฐสภา บ้านเมืองเรานี่ไม่มีชุดประจำชาติอะไรแล้วแถมก็คือหัวมงกุฎท้ายมังกรตัวตนแท้ๆของความเป็นไทยไม่รู้อยู่ตรงไหน รวมๆแล้วก็คือกำพืชและรากเหง้าตัวเองลืมหมดน่ะไปเอาหน้าเกาหลีหัวฝรั่ง ตูดญี่ปุ่นตีนลาวอะไรไม่รู้มั่วไปหมดเอามาผสมกันเป็นตัวไทยในยุคปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อยากฝากคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายไม่ว่า เอออย่าเห็นว่าลูกเต้นสนุกสนุกแล้วก็จนลืมกำพืชของบรรพบุรุษของเราอย่าเห็นว่าลูกมีความสุขแล้วจนไม่ใส่ใจกำพืชและรากเหง้าของบรรพบุรุษของเราเพราะมันจะเป็นการทำลาย อีกไม่กี่ปีอีกสองปีข้างหน้าหรือปีหน้าเนี่ยเขาจะมีการเปิดเสรีเศรษฐกิจอาเซียนแล้วก็จะมีการหลั่งไหลและไหลบ่ามาทางวัฒนธรรมเนี่ยซึ่งเราไม่มีอะไรจะไหลไปหาเขาเลยเรามีแต่ไหลรับเอาเข้ามาตลอดเลย เพราะเวลานี้ไอ้ไอ้ไอ้ศิลปะวัฒนธรรมไทยในโรงเรียนก็ไม่ค่อยมีอบรมสั่งสอนกันสักเท่าไหร่แต่กิจกรรมบนเวทีครั้งนี้ก็เห็นว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาจะมีการเดี่ยวระนาดมีการเล่นดนตรีไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีก็หลวงปู่ก็ยินยอมให้เล่นนะนะเพราะว่า ปีชาติสร้างวัดอ้อน้อยมา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีปีนี้ก็เพิ่งจะมีเวทีดนตรีใหญ่โตมโหฬารนี่ถ้าไม่ใช่งานวันเด็กนี่ไม่ยอมเด็ดขาด แต่ถือว่าเป็นงานความสุขของลูกหลานเพราะพวกเราจะต้องเติบใหญ่กลายเป็นผู้ใหญ่ที่งดงามของแผ่นดิน เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคม เราก็ต้องชมพวกเราทุกคนว่ามีระเบียบมาก มีวินัยเยอะมากขนาดหลวงปู่ยังนั่งคุยกับท่านรองปลัดกระทรวง ว่าเด็กๆทุกคนตั้งใจฟังแล้วก็นั่งนิ่งไม่ส่งเสียงดังวุ่นวายแต่หลวงปู่ไปคุยกับพวกปากากยอนี่เสียงลืมไปหมดหรือก็ฟังเราไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้นะ ก็เลยอยากบอกว่า เอ่อเห็นพวกเรามีรอยยิ้มอันงดงามอย่างนี้ก็หลวงปู่มีความสุข มีความสุขแล้วก็ชื่นใจสุขกายสบายใจเออถึงกายจะไม่สุขนักแต่ก็สบายใจจิตใจชื่นบานที่เห็นรอยยิ้มของพวกเราแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ที่รักทั้งหลายที่ ที่พาลูกหลานมาร่วมกิจกรรมงานวันเด็กซึ่งปีนี้เป็น เป็นเวลาใหม่ซึ่งไม่คิดว่าทุกคนจะมาได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าทุกปีเราจัดช่วงเช้าแต่ปีนี้เราจัดช่วงเย็นเพราะไม่อยากให้พวกเราทุรนทุรายกับฝุ่นละอองและแสงแดดที่แผดเผาเรา แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนมาตั้งแต่หกโมงเช้า มามากินอยู่ยันถึงวันตอนนี้ก็ยังไม่กลับมานะก็ถือว่าไม่เป็นไรเพราะที่นี่เป็นบ้านของพวกคุณมากินมาอยู่ได้ตามอัธยาศัยถ้าไม่ทำอะไรเลวร้ายเสียหายพูดถึงความเลวร้ายเสียหายก็อยากฝากบอกว่า มันมีมิจฉาชีพที่แปลกปลอมเข้ามาในหมู่ของพวกเราก็ต้องระมัดระวังหน่อยคุณพ่อคุณแม่กระเป๋าตังค์ทั้งหลายก็เก็บหอมเก็บงำให้ดีโดยเฉพาะเด็กเยาวชน เอ่อเดี๋ยวจะไปพลัดหลงแล้วมันมีคนที่ไม่ค่อยดีมาคอย คอยจ้อง แล้วว่าเดี๋ยวนี้มันมีการค้ามนุษย์ขบวนการค้ามนุษย์เอาลูกไปตัดแขนตัดขาไปนั่งขอทานเนี่ยมันมีอยู่นะที่พูดนี่ไม่ได้ตื่นตกใจแต่ให้ระวังไว้เป็นเรื่องดีนะ ดูว่าลูกเราอยู่ใกล้ตัวไว้นั่นแน่นอนที่สุดแล้วบอกว่าอย่าไปกับคนแปลกหน้า ถึงพูดอย่างนี้เนี่ยวันสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่วัดหลวงปู่เนี่ยนำสวดมนต์แล้วก็กลับออกมา บอกกับพระเขาว่าให้ระวังมันมีคนแปลกหน้าเข้ามา สุดท้ายพระก็ไปจับได้ มันปลอมไปบวชเป็นพระโกนหัวแล้วไปเอาจีวรพระมาห่มพระก็จะกลับไปกุฏิเอาจีวร ไม่เจอจีวรก็เลยไปเจอไอ้นี่กำลังห่มผ้าอยู่เลยใช่ไหม จะปลอมเป็นพระเข้ามาขโมยของในวัดเนี่ยดูคนสมัยนี้มันเป็นอย่างเงี้ยนะดีโชคดีที่ว่าวัดหลวงปู่ผีมันดุอ่ะ ผีมาบอกว่าให้ระวังมีโดนก็มาบอกว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาก็เลยมาสั่งให้พระไปดูสุดท้ายก็จับได้คาหนังคาเขาเลยกำลังห่มจีวรเลย จะปลอมบวชเป็นพระแล้วก็ปลนเข้ามาในเวลาที่คนจำนวนมากๆมารวมกันอยู่ ดังนั้นก็อยากฝากลูกหลานท่านที่รักทั้งหลายญาติโยมพุทธบริษัทว่าช่วยกันดูแลด้วยเพราะทุกคน ทุกคนเป็นสมบัติของชาติเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามีคุณค่าแล้วก็เป็นชีวิตที่สามารถสร้างให้เกิดคุณภาพได้ถ้าพวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยและดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมีน้ำใจรู้จักให้อภัยแล้วก็สำคัญที่สุด อย่าเห็นแก่ตัว กิจกรรมครั้งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยลูกถ้าหลวงปู่เป็นคนเห็นแก่ตัวผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเป็นคนเห็นแก่ตัวท่านเจ้าภาพอาหารทั้งปวงเป็นคนเห็นแก่ตัว กิจกรรมบนเวทีทุกคนทุกชีวิตที่มาแสดงให้พวกเราดูเป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ยมันจะไม่เกิดกิจกรรมมันงามอย่างนี้ขึ้น เพราะมันเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ไม่ได้สินจ้างรางวัลนะเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้กำไรเป็นกิจกรรมที่ไม่หวังผลกำไรและเป็นกิจกรรมที่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร แต่สิ่งที่พวกเราหวังที่สุดก็คืออยากให้ลูกหลานทุกคน ให้เด็กๆทุกคนเป็นผู้ที่เจริญมีมีริ้วรอยอันงดงามที่ตาตรึงติดหัวใจไว้ใน ในสันดานตนว่าวันหนึ่งครั้งหนึ่งเราเคยเข้ามาสู่สถานที่ของพระศาสนาได้รับการต้อนรับดูแลเอาใจใส่ประดุจดั่งญาติและลูกหลานในในอุทร แล้วเขาจะเกิดความอบอุ่นความงดงามอยู่ในหัวใจทีนี้จะทำพูดคิดอะไรก็จะรู้จักละอายรู้จักระลึกถึงรู้จักคิดว่าเออครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้ปกครองหลวงปู่หลวงพ่อท่านสอนอะไรมาในที่นี้ก็ต้องสอนว่าให้กตัญญูอ่ะ ให้ทุกคนสำนึกกตัญญูบุญคุณของพ่อแม่บุญคุณของแผ่นดินเหมือนกับที่ท่านหม่อมหลวงปนัดดาท่านพูดว่าต้องกตัญญูต่อแผ่นดินกตัญญูต่อผู้มีพระคุณกตัญญูต่อพ่อแม่และก็กตัญญูต่อปู่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์และบรรพบุรุษของตนและความกตัญญูมันจะแสดงออกอย่างไรแสดงออกตรงที่ไม่เอากำพืชของตัวเรามา มาทำลายหรือไม่ลืมกำพืชตัวเอง ไอ้ประมาณว่าเอากำกังนำสไตล์มายัดใส่สมองเด็กเยาวชนวัยรุ่นเนี่ยไม่เรียกว่ากตัญญูเขาเรียกว่าอกตัญญูนะ อกตัญญูต่อกำพืชของบรรพบุรุษตัวเอง ไม่สำนึกบุญคุณของบรรพบุรุษว่าบุญคุณบรรพบุรุษเนี่ยได้ใส่ทอดได้ผ่องถ่ายศิลปะวัฒนธรรมกิจกรรมอันงดงามของมนุษยชาติในชนชาตินี้คือชนชาติไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็นศิลปะเป็นวัฒนธรรมที่เราต้องมาผ่องถ่ายมาเล่าสู่กันฟังมาพูดคุยให้กันฟัง มาให้ศึกษาสั่งสมอบรมเรียนรู้เพื่อจะส่งมอบต่อไปถึงลูกหลานชั้นหลังๆสืบไปแต่วันนี้เราไม่ค่อยได้สนใจพวกนี้ไงเราก็เลยกลายเป็น เป็นเหมือนมนุษย์อกตัญญูต่อบรรพบุรุษนะไม่ค่อยได้สืบทอดปณิธานและอุดมการณ์ของของบรรพบุรุษนักสักเท่าไหร่ ดังนั้นการจัดงาน วันเด็กของที่นี่ก็เลยพยายามจะให้รักษาอนุรักษ์ซึ่งศิลปะและวัฒนธรรม และก็ความสำนึกกตัญญูต่อบุญคุณบรรพบุรุษที่ได้สั่งสมศิลปะวัฒนธรรมเหล่านี้เอาไว้จนถึงมือเราจนถึงตัวเราและลูกหลานของเราแล้วก็ส่งมอบกันต่อๆไป และก็ต้องขอขอบคุณคณะทำงานรวมทั้ง ความงดงามของคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายสิ่งหนึ่งที่อยากฝากอีกอย่างหนึ่งคือช่วยสอนลูกของเราลูกหลานของพวกเราทุกคนเนี่ย ให้เป็นคนมีระเบียบวินัย สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องสอนให้มีระเบียบวินัยเพราะว่าความมีระเบียบวินัยเนี่ยมันจะทำให้คนมีสติมากๆความมีระเบียบวินัยเนี่ยมันจะทำให้คนเป็น เป็นพลพลเมืองหรือเป็นคนที่สามารถพัฒนาได้อบรมก็ง่ายสอนอะไรก็เชื่อฟัง ดังนั้นสอนให้เขารู้จักมีระเบียบมีวินัยแล้วก็บริหารจัดการตัวเองให้ได้อย่าเป็นภาระของคนอื่นอย่าเอาเปรียบคนอื่นมีน้ำใจแล้วก็รู้จักให้อภัยต่อกันและกันถ้าสอนได้อย่างนี้ก็ถือว่าคุณพ่อคุณแม่ทำบุญให้กับแผ่นดินละกำลังสั่งสมอบรมลูกหลานของเราให้กลายเป็นบุคคลที่มีคุณค่าคุณภาพ คุณสมบัติพร้อมที่จะสืบทอดผ่องถ่ายและก็รักษาอุดมการณ์และสมบัติอันวิเศษของบรรพบุรุษที่ส่งมอบต่อเรา แล้วเขาก็จะรักษาประเทศและแผ่นดินไว้ได้อย่างยาวนานเอาละท้ายที่สุดนี้ก็ อยากอยากบอกให้น้องหนูทุกคน ได้มีความสำนึกถึงบุญคุณพ่อแม่มากๆแล้วกันแล้วก็ขอให้ ให้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้อย่างมีความสุขแล้วก็อย่าอย่ารังแกกันอย่าเอาเปรียบกันให้อภัยซึ่งกันและกันผิดพลาดพลั้งไปก็ ก็ให้อภัยกันแล้วก็มีน้ำใจให้แก่กัน แล้วก็วันที่สิบหก คือตรุษจีนปีนี้หลวงปู่จะยกเศียรพระเดี๋ยวฝากพิธีกรได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนมาร่วมงานกิจกรรมมหากุศลอันยิ่งใหญ่คือยกพระเศียรของพระพุทธรูปมหาพุทธพิมพ์องค์ใหญ่ขึ้นตั้ง หลวงปู่ก็จะแจกพระ พระเครื่องพระวัตถุมงคลพระปฏิมา ครับเหมือนอย่างคราวที่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะแจกอะไรเดี๋ยวลองนึกอีกทีแล้วกัน ก็แจ้งไว้ตามนี้แล้วขอบคุณคณะทำงานทุกท่านขอบคุณพ่อแม่พี่น้องญาติโยมพุทธบริษัทและขอบคุณลูกหลานชาวธรรมอิสระครอบครัวชาวธรรมอิสระขอบคุณบรรดาคณะศรัทธาเจ้าภาพอาหารข้าวน้ำ ปัจจัยทั้งหลายที่นำมาถวายเพื่อเป็นพลีต่อเพื่อนมนุษย์ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายและเป็นพลีต่อแผ่นดินเกิดของพวกเราเพื่อให้พวกเขาได้เจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพและก็ยั่งยืนเป็น เป็นพลังของแผ่นดินสืบไปแล้วก็ขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่ช่วยรังสรรค์ให้ให้กิจกรรมทุกการงานสำเร็จลุล่วงไปได้จน จนไม่สามไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางและขอให้ทุกท่านจงรุ่งเรืองเจริญมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา และน้องหนูก็จงเป็นลูกหลานที่กตัญญูต่อแผ่นดินต่อพ่อแม่ต่อท่านผู้มีคุณทักท่านทุกคนเทอญ อ้าวคุกเข่ากราบพระลูก อัญชลี วันทา อภิวาท อ้าวกราบ เออกราบหนึ่งกราบสอง กราบสาม เดี๋ยวคณะลุงลุงป้าป้าที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีเขาจะทำหน้าที่แจก แจกปัจจัยคือสตังค์ซึ่งหลวงปู่ ลูกหลานเขาถวายมาเลยนั้นมีมีห้าสิบบาทนะ ปีนี้ทุนมันน้อยหรอกเอาแค่ห้าสิบบาททุกคนได้คนที่มีเสื้อใส่จะได้หมดทุกคนเสื้อเรารักในหลวงแล้วก็ข้างหลังเขียนไว้ว่า มีสติในกายกายไม่ลำบากมีสติในวาจาวาจาไม่ลำบากมีสติในใจใจนี้ไม่ลำบาก นะทุกคนจะได้ไม่ต้องแย่งกันเข้ามาเขาจะจัดแถวแต่เขาจะมีกิจกรรมบนเวทีอีกไอ้ยังไม่จบแค่นี้เขาก็จะทำหน้าที่แทนหลวงปู่ให้ทุกคน มีการเล่นและอยู่ในงานครั้งนี้อย่างมีความสุขโลกเจริญธรรม โน
กราบขอบพระคุณในเมตตาของหลวงปู่พุทธอิสระเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ประทานทั้งโอวาทแล้วก็ประทานพรให้กับพวกเรานะคะทั้งเยาวชนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นกำลังหลักนะคะที่จะทำให้บุตรหลานของเรานะคะเป็นผู้ที่
ครับ
เบิกบานเป็นดอกไม้ในสวนที่จะเติบโตและมีความพร้อมทั้งความรู้และคู่คุณธรรมด้วยนะคะกราบขอบพระคุณในเมตตาองค์หลวงปู่เป็นอย่างสูงค่ะ และตะกี้หลวงปู่ก็ได้เมตตาพวกเรานะคะว่าให้น้องๆได้มีความสุขกันต่ออีกสัก
ครับ สนุกกันต่อด้วยนะครับพี่หมิม
ช่วงหนึ่งนะคะ
ใช่ครับช่วงนี้ก็สนุกต่อ
นะคะแล้วก็ในระหว่างช่วงที่น้องๆมีความสุขกับศิลปิน ที่มีชื่อเสียงคนนี้เนี่ยนะคะเราก็จะได้เตรียมการในเรื่องของการแจกจ่าย
ครับ
นะคะของขวัญให้กับน้องๆซึ่งอยู่ในงานนี้ก็จะต้องได้ทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
อืมปลื้มใจจริงๆเลยนะครับพี่หมิมผมว่าโอวาทของหลวงปู่เนี่ยสอนไม่ใช่เด็กอย่างเดียวครับผู้ปกครองก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าเยาวชนในวันนี้จะเป็นคนที่เข้มแข็ง
ครับ
ทั้งร่างกายจิตใจนะคะมี
ครับ
คุณธรรมประจำใจเอาไว้เป็นรากฐานในการดำรงชีวิตเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องมาจากส่วนหนึ่งทีเดียวนะคะการอบรมสั่งสอนของ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ
ตอนนี้รู้สึกแฟนคลับของหลวงปู่จะเนืองแน่นนะครับพี่หมิม
ค่ะ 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 แล้วก็ปล่อยเป็นธรรมชาตินะคะองค์หลวงปู่สอนว่าเราก็จะต้องประเมินสถานการณ์นะคะแล้วก็ดูว่าปัจจุบันขณะนั้นมีอะไรอย่างไรนะคะเราก็บริหารจัดการไปตามสถานการณ์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราก็พบว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยน้องๆคลาคร่ำด้วยการที่เราจะจัดระเบียบในการรับของขวัญนะคะจากองค์หลวงปู่ซึ่งมีทั้งปัจจัยแล้วก็มีของที่ระลึกน่ารักน่ารักนะคะซึ่งผู้ใหญ่ใจดีได้สมทบเป็นของขวัญ พร้อมกับเงินขวัญถุงให้กับพวกเราทุกคนค่ะ
ครับ ครับน้องๆที่เดินมาถึงครับอย่าลืมนะครับเราต้องเป็นวินัยด้วยนะครับเรา
นี้ ค่ะ
รักษาวินัยเพราะนั้นให้เข้าแถวนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยู่ในแถวก็ขอความร่วมมือน้องๆเข้าแถวด้วยนะครับ
ค่ะ ขอขออนุญาต ช่วยกันบริหารจัดการนิดนึงนะคะเพราะว่าในปีนี้องค์หลวงปู่ได้เน้นย้ำนะคะในเรื่องของ การได้ได้เห็นแบบอย่างนะคะซึ่งผู้ใหญ่นั่นแหละจะสามารถเป็นต้นแบบในการให้น้องเยาวชนเป็นผู้มีวินัยอันเป็นรากฐานสำคัญในชีวิตทีเดียวนะคะดังนั้นการการ จัดเรียงแถวลำดับกันเข้าไปรับของนั้นเนี่ยซึ่งเราได้กำหนดไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะค่ะ ค่ะเดี๋ยวนะคะ
ครับช่วงนี้ครับขอ
เดี๋ยวนะคะขออนุญาต เพื่อพวกเราได้ช่วยกันเมตตานะคะมีน้องๆคนหนึ่งนะคะเรายังพลัดหลงกันอยู่เกือบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะซึ่งถ้าสี่ชั่วโมงเนี่ยอันตรายมากนะคะขอให้คุณแม่ใช่ไหมคะได้อธิบายรูปพรรณสันฐานนะคะแล้วก็อาจจะพูดคุยกับพวกเรานะคะพวกเราช่วยกันมองช่วยกันหานะคะจะได้เจอเจอกันนะคะเอาบุญร่วมกันค่ะพี่เชิญค่ะ
ครับ ครับ ขณะฟังนะครับ
พี่คะใครเห็นเด็กผู้หญิงขวบขวบครึ่งมัดจุกสองแกะหัวหยิกค่ะค่ะใส่กางเกง ขายาวสีชมพูค่ะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ อยู่ เจอแล้วครับเขาเจอแล้วครับคุณพี่ครับนี่ด้านในครับ
เจอแล้วใช่ไหมคะอยู่ด้านหลังนะคะ
ข้างหลังข้างหลัง ครับขออนุญาตประกาศต่อเลยนะครับพอดีน้องๆนะครับหาคุณพ่อคุณแม่ไม่เจอมารับตัวด้วย
โอ้ ดีใจแทนนะคะ
นะครับมารับสองท่านนี้นะครับอ่ะผม
วันนี้จะได้เป็นวันแห่งความสุขนะคะ
ขออนุญาตประกาศต่อเลยนะครับนะครับคุณกรชนกน้องพรับนะครับตายายจะกลับบ้านแล้วรอที่บ้านหน้าผีสิงโอ้โหนะครับ คนนี้รอหน้าบ้านผีสิงนะครับป้าแอลรถจะกลับแล้วห้วยกระบอกป้าแอล ต่อไปน้องบอสเจ็ดขวบแม่ดาวรอตรงข้างๆข้างผู้เลยข้างด้านนี้ต่อไป น้องพุทธพงศ์โสภาเด็กหญิงสุกัญญาโพทอง น่าจะประกาศให้มาเจอข้างๆนะครับต่อไป
ลูกร้องน้ำตาเล็ดแล้วลูกนะคะคุณพ่อคุณแม่ดูดูหน่อยนะลูก
คุณพ่อคุณแม่มารับด้วยนะ นะครับ
ดูนะดูหน่อยนะคะลูกอยู่ตรงนี้ค่ะ
นะครับ
ส่งส่งสัญญาณว่าท่านอยู่ที่ไหนนะคะ
ส่งสัญญาณไปด้วยนะครับ นะครับถัดไปครับ
จะได้สบายใจกันค่ะ
น้องที่ยืนนะครับนี่น้องอ้อมคนไหน น้องอ้อม น้องอ้อมคนนี้มั้ง
ตก ตกใจลืมชื่อตัวเองค่ะ
น้องชินน้องชินชัยน้องชินชัยน้องอ้อมครับมากับแม่แม่ชื่อสมจิตอ่ะแม่สมจิตลูกอยู่นี่ มารับด้วย
ขอโทษนะคะไลน์นั้นต้องการให้ผู้สื่อสารอะไรคะ ผู้ที่กำลังจัดคิวอยู่อะค่ะ จริงๆเราได้เตรียมคูปองเป็นสีไว้ห้าสีนะคะ นะคะสีชมพูอยู่ที่ไหนคะ สีชมพูอยู่ลายที่หนึ่งใช่ไหมคะ อยู่ไหนคะ
ฟัง
แล้ว แล้วแล้วตรงนี้จัดอะไรกันคะ พี่พี่ขึ้นมาเพราะว่าอยู่อยู่ดีๆมีเหตุการณ์นี้ค่ะพี่ขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นคะเขาเขาจะรออะไรกันคะตรงนี้เราจะแจกตรงไหนคะ เปลี่ยนแผนใช่ไหม พี่พี่จูใจเร็วนะคะคนรออยู่ว่าจะยังไงสักครู่เดียวนะคะพอดีที่ตั้งใจแล้วก็ได้เรียนประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดเมื่อเช้าเนี่ยก็คือเราจะเข้าคิวกันเป็นสี เราจะสามารถรับได้ถึงห้า ห้าช่องทางซึ่งก็จะทำให้การรับเป็นระเบียบเรียบร้อยและรวดเร็วด้วยนะคะยังไงขอฟังฟังเป็นห้าสีนะคะ
ครับห้าสีนะครับห้าสี
ดังนั้นหมิมจะขออนุญาตนะคะเราจะมีห้าแถวนะคะ ขออนุญาต ให้ให้รับฟังดิฉันเป็นตัวรวมศูนย์แล้วกันนะคะสีชมพูช่วยชูบัตรคิวสีชมพูนะคะจะอยู่ตรงนี้ค่ะ จะอยู่ด้านนี้นะคะสีชมพูมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ค่ะพอเรารวมกลุ่มกันแล้วจะเร็วมากค่ะ นะคะแล้วเราก็จะได้รับแจกของขวัญอันเป็นมงคลนี้อย่างทั่วถึง และเป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะสีชมพูอยู่ด้านขวามือของหมิมนะคะสีชมพูนะคะ ช่องนี้เลยค่ะช่องนี้เลยนะคะ ตั้งสองแถวตอนได้นะคะมีสองสองสองลายอะค่ะ นะคะสีชมพูด้านนี้นะคะ สีชมพู
สีชมพูครับสีชมพู
เอาสีของคุณไก่
นะครับสีชมพูนะครับ
สีชมพูด้านนี้นะคะสีชมพู นะคะถ้าไม่ใช่สีชมพูกรุณาเตรียมเตรียมไปแถวอื่นเลยนะคะสีชมพูนะคะ
ต่อไปครับต่อไปครับ
ต่อไปนะคะเคลื่อนย้ายเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ
ขอสีเขียวด้านนี้ได้ไหมฮะขอสีเขียวไกลๆหน่อยฮะ
เอาสีเขียว
สีเขียวครับสีเขียวด้านนี้ครับสีเขียวสีเขียว
มีสีเขียวป่ะ
สีเขียวสีเขียว
มีสีเขียว มีสีเขียวใช่ไหมค่ะ
นะครับ
สีเขียวด้านนี้นะ
ขณะรอสีเขียวครับประกาศด่วนครับเด็กหญิงน้ำฟ้า
สีเขียวด้านนี้ค่ะ
เด็กหญิงน้ำฟ้า
เชิญนะคะสีเขียวค่ะ
กับแม่มิงกับแม่มิง เขียวเขียว
สองแถวเลยค่ะท่านคะ
ตรงกลางครับตรงกลางเป็นสี
ค่ะ ค่ะ
สีฟ้า สีฟ้าตรงกลาง สองแถวลูกสองแถวสองแถว
ตอนนี้เราก็มีการรวมตัว แล้วก็อาจจะมีโอกาสพลัดหลงนะคะมีน้องอีกคนหนึ่งนะคะยังยังพลัดกันอยู่นะคะชื่อเด็กชายอะไรคะ
สองแถวครับสองแถว
ธีรพล
ใจเย็นๆครับใจเย็น
น้องแอมนะคะน้องแอมอายุเท่าไหร่ น้องแอมอายุสิบสามปีนะคะคุณแม่หรือคุณน้ารออยู่ที่นี่นะคะลูกน้องแอมนะลูก นะคะคุณแม่รออยู่ที่นี่ลูก
ได้ไหม
นะคะถ้าอยู่ในคิวในแถวมาพบคุณแม่ก่อน
ต่อไปครับสีม่วงด้านนู้นครับสีม่วงสีม่วงครับสีม่วงครับ
น้องแอมอายุสิบสามนะลูกค่ะ
สีม่วงครับรบกวนนิดนึงครับอยู่ด้านด้านด้านทางบันไดนะฮะด้านบันไดนะครับ สีม่วงด้านบันไดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ใช่คุณยายไหม คุณยายลูกชื่ออะไรลูก อ่ะมีคุณยายอายุเท่าไหร่ลูก
เหลืองครับเหลืองกับ สีม่วงอยู่ข้างเวทีครับ
หาเจอกันแล้วนะคะ
เชิญเลยครับขอรบกวนนิดนึงเพราะว่าคนมันเยอะมากขอความร่วมมือนะครับสีเหลืองกับสีม่วง
อะไรนะคะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยเข้าอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ สำหรับที่บัตรหายเอาไว้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะต่างหากนะคะ มาเดี๋ยวเราจะได้ดูบริหารจัดการคนที่มีบัตรก่อนนะคะ
ขอความร่วมมือนะครับ
มี มีหลานตามหาคุณยายอยู่หนึ่งคนนะคะมีหลานตามหาคุณยายหนึ่งคนนะคะคุณยายชื่ออะไรลูก
เอ่อขอความร่วมมือ
คุณยายเล็ก คุณยายเล็กนะคะคุณยายเล็ก
ขอความร่วมมือครับ
สีชมพูแถวที่หนึ่งค่ะ
ขอความร่วมมือครับคืออย่างนี้ครับได้ของทุกท่านแต่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากแถวมันเยอะมากใครที่คิดว่าเรายังไม่ได้รับก่อนก็ได้นะครับสามารถไปเล่นเกมก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงของแจกได้ทุกคนเพราะฉะนั้นเอ่อเดี๋ยวเราค่อยๆเข้าแถวกันนะครับผมขอทวนนะครับสีนี้เป็นสี
สีชมพู
ชมพูนะครับชมพูนะครับใครชมพูอยู่ตรงนี้ใครไม่ใช่ขอความร่วมมือนะครับออกไปก่อนนะครับส่วนตรงนี้ครับเป็นสี สีฟ้านะครับสีฟ้าและด้านไกลเป็นสี
เขียวนะคะ
เขียวนะครับส่วนเหลืองกับม่วงอยู่ด้านข้างเวทีนะครับ นะครับไม่ต้องรีบร้อนของได้ทุกท่านนะครับใจเย็นๆนะครับ ผมขออนุญาตประกาศคนหายต่อนะครับ
นะคะดีมากเลยช่วยกัน
เด็ก เด็กชายภูเบศอินจันเอ็นเด็กชายกิติศักดิ์สิริวิรัตน์นะครับแล้วก็เด็กชายสอนรามวงสุวรรณ
คุณยายเล็กนะคะคุณยายเล็ก อะไรนะคะลูก
มหานากุ้งด้วย ส่วนนะเด็กชายภูเบศเด็กชายกิติศักดิ์เด็กชายสอนรามนะครับถัดไปครับเด็กชายอภิรักษ์ ฉิมชูกุลน้องชมพู่ นะครับมาหาที่หลังเวที ทุกนั้นนะครับจะนัดข้างเวทีหมดนะครับ
ไก่ไก่เดี๋ยวพี่
นัดข้างเวทีหมด
ค่ะขอขอฟังอีกรายหนึ่งนะคะอันนี้ก็ร้องงองแงเลยคุณยายเล็กค่ะคุณยายเล็กนะคะหลานตัวเล็กๆหาคุณยายอยู่นะคะอยู่ข้างเวทีนะคะ
คุณยายนะหนูหนูขึ้นมาเลยลูกเขาจะได้เห็น
มาลูกมา
ต่อไปครับเด็กชายอภิรักษ์นะครับอ๋อชิมชุบคุณอ่านไปแล้วนะครับทุกคนทุกทุกประกาศนะครับขอความร่วมมือเจอที่เดียวนะครับก็คือข้างเวที
ข้างเวทีนะคะ
เพราะอย่าเจอหลายจุดนะฮะเจอหลายจุดงง
มีเดือดร้อนอีกหนึ่งรายนะคะคุณจ๋าทิติตายืนยงนะคะบอกว่าไปรอที่รถด่วนนะคะฝากประกาศมานะคะ
ครับต่อไปครับนภาอุ่นฟ้า ปะภาวีคำกล่อง นะครับให้มาพบที่ร้านไอติมโอ้ยากอ่ะยากอ่ะอันเนี้ย
ไก่คะพี่ขออนุญาตอีกตัวอีกทีหนึ่งนะคะเจอแล้วยังลูกเจอแล้วนะคะเอา
โอ้ยินดีด้วยครับ
ค่ะยินดีด้วย
น้องวิวคุณพ่อปอรอข้างเวทีน้องวิวแล้วก็เด็กชายนพดลด้วยเด็กชายนพดลด้วยนะครับ
งั้นพร้อมไหมคะ ยังยังไม่พร้อม คนแจกยังไม่มา
น้องเบนน้องบอลมาหาพี่ปุ๋ยที่
เรียนเชิญนะ
รถด่วน
ต้องต้องแจกแล้ว
น้องเบนมาก่อน
งั้นพี่จะเรียนนะเรียนเชิญนะ นะคะต้องต้องขออนุญาตนะคะเพราะขณะนี้ก็ก็พร้อมพอสมควรแล้วล่ะค่ะและในที่สุดนะคะด้วยความเอื้ออาทรกันเนี่ยคงจะเป็นระเบียบได้นะคะเราเชื่อมั่นนะคะก็เลยขอถือโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ ที่ได้กำหนดบุคคลไว้สี่ท่านนะคะนำโดยท่านพลเอกวรเดชนะคะที่จะได้เมตตาเป็นผู้ที่มาช่วยแจกของขวัญจากองค์หลวงปู่แล้วก็ สาธุชนที่ได้ร่วมสมทบนะคะมีทั้งของขวัญแล้วก็ปัจจัยที่จะ นำไปอุดหนุนจุนเจือให้แก่น้องๆที่เป็นเยาวชนของเรานะคะ
ครับ
ขอเรียนเชิญท่าน ผู้ใหญ่นะคะที่ จะกรุณาเมตตาเป็นผู้ แจกจ่ายของขวัญ ที่ทุกคนรอคอยนะคะมา ที่บริเวณที่ด้านหน้าเวทีนะคะณขณะนี้เลยค่ะ
ครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเพราะเนื่องจากนะครับโอ้โห
นะคะเพราะว่า
น้องๆผู้ปกครองมากันเยอะมากครับจราจรเราก็เดินลำบาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับ
ไม่เป็นไรก็เนี่ยตอนนี้พอได้แล้วนะคะเหลือเหลือผู้ใหญ่แล้วล่ะค่ะตอนนี้ท่านคงดูว่าเราเราเข้าคิวกันได้ สะดวกในการแจกจ่ายและมั่นใจว่าจะทั่วถึงด้วยนะคะ
ครับ ครับขอประกาศต่อนิดนึงนะครับมีของหายครับถ้าใครพบเจอนะครับ
ที่ทรงพันประสานผู้ใหญ่ได้เลยนะคะของขวัญพร้อมค่ะ
มีกุญแจนะครับถ้าใครพบเจอนะครับ
เพราะว่ายืนยืนนานก็ก็ ด้วยความเกรงใจนะคะเดี๋ยวจะ เหน็ดเหนื่อยจนเกินไปนะคะตอนนี้ก็ ล่วงเลยเวลามาพอสมควรแล้วนะคะ
เอาละครับ
ต้องเดินทางกลับด้วย
ขณะที่รอกันอยู่ครับประกาศต่อนะครับเด็กชายชโรธรอิคคิวมาพบที่ข้างเวที เด็กชายบอลธีรพงศ์สะทองเนียนคุณยายพริ้ว พินหอมให้มาเจอหลังเวทีแล้วก็เด็กชายพงศกรควรยิ้มน้องทอยยังไม่มาจำได้นะครับ น้องเบนน้องบอลมาหาพี่ปุ้มที่รถด่วน โอ้โหมาเป็นโพยหัวโพยโพยโพยเลยนะฮะ เอ่อนฤ